สามีภรรยาคู่หนึ่ง เห็นหมาจรจัด นะ ก็สงสาร นะเก็บเอามาเลี้ยงที่บ้าน ตอนที่มาเลี้ยงนี่ก็โตแล้ว ตัวนี้ก็ออกจะสนนิดหน่อยนะเพราะว่า อยู่ข้างถนนมานาน แต่ว่า พออยู่ไป พักหนึ่งก็ เริ่มจะ เชื่อง สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยมี ลูกนะเป็นลูกอ่อน อายุก็ไม่กี่เดือนนะ ฝรั่งเนี่ยเขา เวลาเลี้ยงหมาเนี่ยเขาก็ให้หมาเนี่ยอยู่ ในบ้าน หมาตัวนี้ก็อยู่ ข้างนอกนะ อยู่นอกห้อง ห้องนอนของสามีภรรยากับห้องนอนของ ลูกเนี่ยคนละห้องนะฝรั่งนี่เขาจะให้ลูกเนี่ยนอนอีกห้องหนึ่ง ลูกก็นอนเปลเป็นเปลไม้ อยู่คนเดียวนะฝรั่งเขาเลี้ยงลูกแบบเนี้ย ลูกก็นอนอยู่ในเปล เป็นเปลไม้ ส่วนหมานี่ก็ อยู่ข้างนอกนะแต่อยู่ในตัวบ้าน คืนหนึ่งเนี่ย สามีภรรยาคู่นี้ได้ยินเสียงหมาเห่า ทีแรกก็ไม่เอะใจอะไรแต่ว่า ตอนหลังได้ยินเสียงเห่าหลายครั้ง เลยไปเสียงดังเสียงที่ดังมาจากห้องที่ลูกของตัวเองนอนอยู่ ก็ลงมานะออกจากห้องแล้วก็มาดู ปรากฏว่าเห็น ประตูมันเปิดนะ คงปิดไม่สนิทนะ แล้วก็หมาเนี่ยอยู่ในห้องนั่นแหละห้องที่ลูกนอนอยู่ แล้วเขาก็เห็นนะ ตรงขอบเปลเนี่ยมันมีรอยกัด เป็นรอยเขี้ยวนะของหมาตัวนี้ ก็แปลกใจนะก็ไปดู มองไปที่ลูกของตัวปรากฏแน่นิ่งเลย ไม่เป็นอะไร ทีแรกคิดว่าหมาตัวนี้ จะทำร้ายลูกของตัวหรือเปล่านะ มันจะเข้าไปทำร้ายเข้าไปกัด เด็กที่อยู่ในเปล แต่ว่ามันมีขอบเปลกันเอาไว้ มันคงจะ พยายามกัดนะขอบเปลเนี่ยเหมือนกับจะพยายามเข้าไป เข้าไปในเปล ไปทำร้ายที่แรกคิดจะไปทำร้ายลูก แต่สักพักก็สังเกตนะว่าเด็กเนี่ย ไม่หายใจ เด็กหยุดหายใจ ก็เลยรีบพาเด็กเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลเลย แล้วเมื่อทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา ก็ คาดเดาได้ว่าเนี่ย หมาตัวนี้เขารู้นะว่าเด็กเนี่ยหยุดหายใจ แล้วก็พยายามที่จะส่งเสียงร้อง เห่า เรียกเจ้าของ เจ้าของไม่ลงมามันก็เลยพยายามจะ ทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเด็กนะ ที่มันกัดขอบ ขอบเปลเนี่ยก็เพราะว่ามันคงอยากจะเข้าไป แล้วหมามันรู้ได้ยังไงนะว่า เด็กหยุดหายใจนะ มันคงมีสัญญาณอะไรบางอย่าง อาจจะหูดีนะสังกะสังสงสัยว่าทำไมเสียงหัวใจเต้นมันหายไป ทีแรกพ่อ ผู้เป็นพ่อนี่คิดว่า หมาจะทำร้ายลูกของตัวนะ เกือบจะลงโทษหมาตัวนี้แล้ว แต่ที่จริงแล้วเนี่ยหมาตัวนี้เขาต้องการส่งสัญญาณ ให้พ่อของเด็กแม่ของเด็กรู้ว่าเนี่ยเด็ก นะ กำลังมีอาการผิดปกตินะ หัวใจหยุดเต้น พาเด็กไปโรงพยาบาลก็ ปรากฏว่าช่วยชีวิตได้ทันนะ มันจะมีเด็กจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ หยุดหายใจเวลากลางคืน แล้วก็ถ้าช่วยทันนี่ก็ สามารถจะ มามีชีวิตตามปกติได้แต่ก็ไม่รู้จะมีผลกระทบกับสมองแค่ไหน ตัวผู้เป็นพ่อนี่ก็โอ้ยขอบอกขอบใจหมาตัวนี้มากเลย ทีแรกมองมันในแง่ร้ายว่ามันจะกำลังจะทำร้ายลูกของตัวแต่ที่จริง ก็ต้องการช่วยนะ นั่นเป็นหมาที่ ภักดีกับเจ้าของมาก แล้วคงผูกพันกับเด็กด้วย พอเด็กพอรู้ว่าเด็กเนี่ยมีอาการผิดปกติก็เลย อยู่เฉยไม่ได้นะต้องส่งเสียงร้องเห่า และทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะช่วยเด็ก ที่เมืองไทยมันเคยมีนะ มี พ่อแม่คู่หนึ่งเนี่ยลูกก็ยังเล็กอยู่ ก็ไม่กี่เดือนนะนะ บังเอิญเนี่ย สามีภรรยาคนนี้แก เลี้ยงพังพรอยู่ตัวหนึ่งนะเลี้ยงตั้งแต่เล็กเลย แล้วก็เลี้ยงจนมันโตแล้วก็มันเชื่อง คนก็บอกว่าอย่าไปเลี้ยงพังพรนะเดี๋ยวเพราะถ้ามีเด็กเล็กๆอยู่เงี้ย อาจจะเกิดอันตรายได้ แต่ว่าพ่อแม่คู่นี้ก็ไม่สนใจนะ ก็เลี้ยงพังพรอยู่ที่บ้านบ้านนี่ก็อยู่ริมอยู่ชานเมือง ปกติก็มี คนงานนะเป็น แม่บ้านเนี่ยคอย เลี้ยงดูเด็กเวลาพ่อแม่ไปทำงาน เมื่อบ่ายวันหนึ่งเนี่ย พี่เลี้ยงเนี่ยคนเนี้ย มีธุระต้องออกไปซื้อของ ข้างนอกนะ กะว่าจะไปแป๊บเดียวแล้วก็รีบกลับมาเพราะว่าเด็กอยู่คนเดียว ก็มีแต่พี่เลี้ยงเนี่ยที่คอยดูแลอยู่แต่ว่าพี่เลี้ยงต้องออกไปธุระ ไปที่แถวหน้าปากซอย บอกว่าโดนวิ่งราวนะ ขณะที่ กำลังจะกลับมาโดนวิ่งราวก็เลยต้องไปแจ้งความ แทนที่จะ ไปทำธุระแค่ ห้านาทีสิบนาทีบอกว่ายาวเป็นชั่วโมง ก็บังเอิญนะ มันมีงูนะ งูเห่าด้วย มันเข้ามาในบ้านนะ แล้วมันก็เลื้อยมาตรง ใกล้ๆที่เด็กนอนอยู่ ไอ้พังพรเห็นนะ มันไม่อยู่เฉยเลยนะมันวิ่งเข้าไป สู้กับงูเห่า มันคงจะ ต้องการปกป้องนะ เด็กน้อย และธรรมชาติของพังพรก็ไม่ชอบงูเห่าอยู่แล้ว ก็สู้งูเห่านะ งูเห่าก็สู้ไม่ได้นะ เลือดสาดเลย เลือดสาดบริเวณใกล้ๆกับที่เด็กนอนอยู่เพราะว่าเด็กนอนอยู่ตรงระเบียงข้างนอกนะเพราะมันร้อน ใน ในบ้านเนี่ยมันร้อนก็เด็กก็มานอน อยู่ตรงระเบียง หน้าบ้าน ที่มีบริเวณเป็นสวน งูมันก็ เลื้อยมาตรงบริเวณนั้นแล้ว พังพรก็เข้าไปสู้นะ งูมันก็สู้ไม่ได้นะโดนกัดเลือดสาดเลย มันก็ล่าถอยไป ก็ไปในพุ่มไม้ เพียงพังพรก็ไล่ตามนะ ก็ไปจัดการจน งูตายเลย บัวสักพักเนี่ย พ่อของเด็กก็กลับบ้าน มีธุระ กลับบ้าน ก่อนเวลา เปิดประตูบ้านเข้าไปเห็นพังพรมาต้อนรับวิ่งมาต้อนรับเห็นสังเกต ปากของมันมีเลือดนะ เอะใจนะรีบ เดินไปที่ ระเบียง หน้าบ้าน ที่เด็กนอนอยู่ เห็นรอยเลือดนะเลือดสาดเลยนะ ตรงที่นอนของ ของเด็กเนี่ย ตกใจนะคิดว่าเนี่ย ลูกเนี่ยโดนพังพรกัด เลือดมันสาดเต็มเลย โกรธพังพรมาก นะ ว่า ตีพังพรจนตายเลย โกรธมากที่ทำร้ายลูกของตัว สัตว์หน้าขนพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้ พอตีพังพรตายปรากฏว่า ไปดู ลูกของตัวไม่เป็นอะไร ลูกแค่หลับสนิทเฉยๆไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยแล้วเลือดมาจากไหน ตามรอยเลือดเพราะว่าไปเจอซากงูนะ ตรงพุ่มไม้ ปฏิปต่อเรื่องก็เลยรู้เลยนะว่า จริงๆเนี่ยพังพรเนี่ยไม่ได้ทำร้ายลูกของตัวนะแต่พังพรเนี่ยมัน ทำร้ายงู เพื่อปกป้องลูกของตัว แต่ว่าตัวพ่อเนี่ยเข้าใจว่า เห็น เห็นสภาพนะเข้าใจว่าเนี่ย ไอ้เลือดที่ สาดอยู่ ตามบนที่นอนเนี่ยมันเป็นลูกของมันเป็นเลือดของลูก ที่เกิดจากฝีมือพังพรเพราะ ก็เลยทำร้ายพังพรจนตายมารู้ทีหลังว่าพังพรจริง ต้องการช่วยลูกของตัว เสียใจมาก โทษตัวเองว่าไม่น่าวู่วามเลย ไม่ทันยั้งคิดนะ คนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ย เวลาเห็นอะไรเนี่ย มันก็อดไม่ได้นะที่จะ สรุปว่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ทำตามสิ่งที่คิดว่ามันใช่ กว่าจะรู้ความจริงว่า ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยมันก็สายไปแล้ว เหมือนกับ ลูกคนหนึ่งเนี่ยนะมีพ่อเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง มะเร็งปอด เพราะสูบบุหรี่เยอะนะ ลูกก็เคยบอกพ่อว่าอย่าสูบบุหรี่อย่าสูบบุหรี่แต่พ่อก็ไม่ยอมเลิกสักที จนเป็นมะเร็งปอด ตอนหลังเนี่ยก็ย้ายพ่อมาพักที่คอนโด เพราะว่าอากาศมันดีกว่าที่บ้านเดิม ให้พ่อมา รักษาตัว ที่คอนโดว่างๆก็พอ บางครั้งก็ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเสร็จก็กลับมา ที่คอนโด ไม่มีใครอยู่นะ ก็มีแต่คนงานมาเฝ้ามาดูแล ลูกก็มาเยี่ยมบ้างเป็นครั้งคราว ตอนที่พ่ออาการเริ่มแย่ลงแย่ลงเนี่ยนะ มีวันหนึ่งเนี่ยลูกชายก็ไปที่ระเบียง จะไปสูดอากาศสักหน่อยปรากฏว่า เห็นก้นบุหรี่ หลายก้นเลย พอเห็นก้นบุหรี่นี่ โกรธมากเลยนะ โกรธพ่อ นะ ว่า เป็นมะเร็งขนาดนี้แล้ว ยังไม่เลิกสูบบุหรี่ทั้งที่รับปากกับลูกแล้วว่าจะเลิกสูบบุหรี่ ก็ไปโวยวายใส่พ่อ ว่าทำไมพ่อนี่ไม่รักตัวเอง นะ ป่วยขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่ยอมเลิกสูบบุหรี่สักทีพ่อก็บอกไม่ได้สูบไม่ได้สูบ ไอ้ลูกก็ไม่เชื่อนะหาว่าพ่อเนี่ยโกหก หลักฐานนี่มันโจ่งแจ้งอยู่แล้ว ก็ด่าว่าพ่อหลายอย่าง ความสัมพันธ์กับพ่อกับลูกก็แย่ลง ตอนหลังพ่อนี่ก็อาการหนักจนกระทั่งสุดท้ายก็เสียชีวิต ทำงานศพเสร็จก็ลูกก็มาเก็บข้าวของ นะในห้องที่พ่อเคยพักรักษาตัว ก็มีช่วงหนึ่งก็ ไปที่ระเบียงนะ พอได้ยินเสียงคนคุยกัน บนชั้นที่อยู่ถัด บนชั้นที่อยู่ ถัดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง สักพักก็เห็นขี้เห็นขี้บุหรี่ แล้วก็ก้นบุหรี่ตกลงมา จากชั้นนะที่อยู่ข้างบน แล้วลมก็พัดก้นบุหรี่เนี่ยตกมาที่ระเบียง พอเห็นก้นเห็นก้นบุหรี่ตกมาแบบนั้นเนี่ยแกใจหายวาบเลย เพราะแกรู้เลยนะว่าไอ้ก้นบุหรี่ที่แกเห็นเนี่ยมันไม่ใช่มาจากพ่อ มันมาจาก คนที่อยู่ข้างบน ชั้นถัดไป เสียใจมากเลยนะ ที่ไป กล่าวหาพ่อ ทะเลาะกับพ่อ นะ ทั้งที่พ่อก็บอกไม่ได้สูบไม่ได้สูบแต่ก็ไม่เชื่อ นะ ก็เพราะคิดว่าก้นบุหรี่เนี่ยมัน พ่อสูบนะ แต่ความจริงมันไม่ใช่ฝีมือพ่อเลย รู้สึกผิดอย่างรุนแรงนะอยากจะขอโทษพ่อก็ขอโทษไม่ได้แล้ว เพราะพ่อไปแล้ว ว่าเป็นความรู้สึกผิดที่มัน บาดแทงจิตใจของผู้เป็นลูกมาก เรื่องนี้มันสอนเลยนะว่าเนี่ยอย่าด่วนสรุปนะ ไม่ว่าเรื่องของ คนที่ฆ่า พังพรเพราะคิดว่าทำร้ายลูกของตัวเนี่ยหรือว่าลูกที่ไป กล่าวหาพ่อว่าสูบบุหรี่ทั้งที่เป็นมะเร็ง ลูก พ่อจะแก้ตัวพ่อจะอธิบายไงลูกก็ไม่เชื่อกล่าวหาพ่อรุนแรง เพราะ หลักฐานมันมี แต่จริงเขาไม่เคยเห็นพ่อสูบบุหรี่นะสิ่งที่เห็นก็เพียงแค่ว่า ก้นบุหรี่ ก็เลยสรุปว่าเนี่ยพ่อเนี่ยสูบบุหรี่ คนเราเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยเราด่วนสรุปเร็วเกินไป ไอ้การด่วนสรุปบางครั้งก็มีประโยชน์แต่บ่อยครั้งนี่มันก็ก่อโทษนะเพราะมันทำให้เราทำร้าย คนที่เรารักหรือว่า ทำในสิ่งที่เราต้องเสียใจในภายหลัง พุทธเจ้าตรัสนะว่าเนี่ย กาลามสูตรข้อนึงคือว่าอย่าเชื่อ เพียงเพราะมองเห็นลักษณะที่น่าจะเป็นไปได้ นะก้นบุหรี่ที่ อยู่บนระเบียงในห้องพ่อเนี่ยหน้าห้องข้างห้องพ่อเนี่ย มันเหมือนกับจะสอว่าเนี่ยพ่อสูบบุหรี่หรือว่า เลือดที่ สาดนะ บนที่นอนของลูกเนี่ย มันก็น่าจะชวนให้สรุปว่าเนี่ย เป็นเพราะลูกเนี่ยถูกพังพรทำร้ายกัด แต่จริงเนี่ยมันเป็น ข้อสรุปที่ผิดนะ คนเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสรุปอะไรได้นะแต่ว่าอย่าด่วนสรุป อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้รู้จักคิดเผื่อไว้ด้วยนะ ถ้าคนเราเนี่ยมีสติหน่อยมันจะคิดเผื่อนะว่า อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ พังพรอาจจะไม่ได้ทำร้ายลูกของเราก็ได้หรือพ่อ อาจจะไม่สูบบุหรี่ก็ได้ขี้บุหรี่นี่ก้นบุหรี่นี่มาจากไหน ก็ไม่รู้อาจจะมาจากที่อื่นก็ได้ ถ้าคิดเผื่ออย่างนี้เนี่ยนะมันก็ไม่มีการ ทำในสิ่งที่ต้องเสียใจในภายหลัง แต่คนเรานี่ไม่ค่อยคิดเผื่อเท่าไหร่นะพอเห็นอะไรที่มัน ก็เรียกว่าลักษณะน่าจะเป็นไปได้ก็สรุปเลยนะว่า ใช่แน่ อันนี้เรียกว่าด่วนสรุป แล้วบ่อยครั้งคนเราก็เกิดความ การทะเลาะเบาะแว้งกันก็เพราะเหตุนี้แหละเช่นเห็นแฟนสาวนะ ไปยืนคุยกับชายหนุ่ม ในห้างสรรพสินค้าหรือเห็นแฟนหนุ่มไปคุยหญิงสาว ใน ร้านสตาร์บัคเนี่ย พอเห็นเช่นนี้ก็สรุปเลยนะว่าเนี่ยแฟนตัวเองนี่นอกใจ ก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถ้าคนเราเนี่ยไม่ด่วนสรุปนะเพราะว่ารู้จักคิดเผื่อบ้าง ก็จะดี หรือจะใช่ดีเนี่ยนะจะต้องรู้จัก นะ ทักท้วงความคิดบ้าง คนเราถ้าทำตามความคิดทุกอย่างนี่มันแย่นะ คนเราถ้าทำความทำตามความคิดทุกอย่างมันแย่โดยเฉพาะความคิดที่สรุปไปแล้วว่าเนี่ย นะใครบางคน นะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อยู่เฉยไม่ได้ต้องจัดการ คนเราเนี่ยถ้าเราทำตามความคิดทุกอย่างนี่แย่เลยนะ เพราะว่าความคิดบางอย่างมันก็พาเรา นะเข้ารกเข้าพง หรือทำให้เราลงโทษคนผิด ยังไม่ต้องพูดว่าทำให้เราเนี่ย ตกเป็นทาสของกิเลส เพราะบางทีมันความคิดมันก็หลอกให้เรา นะทำชั่ว หรือว่า ทำบางสิ่งบางอย่างที่สนองกิเลส ความใฝ่ต่ำ แต่ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นการสนองกิเลสนะ แต่ว่ามันจะเป็นความคิดบางอย่าง ที่ ไปสรุป ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง แล้วถ้าเราทำตามความคิดนั้นเราก็แย่เลย บางอย่างก็แก้ตัวได้ทัน บางอย่างก็แก้ตัวไม่ได้แล้ว เพราะคนที่เราทำร้าย คนที่เราว่าร้ายก็ ไปไม่มีวันกลับแล้ว ศิลปะของชีวิตอย่างหนึ่งนะ ในการที่เราจะทำดำรงชีวิตให้เจริญงอกงามและมีความสุขก็คือ การรู้จัก นะ ทักท้วงความคิด ไม่ว่าความคิดแล้วก็ตามเนี่ยไม่ใช่ว่าเรา มันเกิดขึ้นแล้วจะเชื่อมันหรือทำตามมาทุกอย่าง ไม่ได้เลยนะ เพราะบางอย่างมันก็เป็นความคิดที่ผิด แม้จะดูมีเหตุมีผล คนเราถ้ารู้จักทักท้วงความคิดบ้างเนี่ยมันก็ แม้อาจจะช้าหน่อยนะ ไม่เหมือน คนที่ด่วนสรุปทันทีเนี่ยแหมมัน ตัดสินใจอะไรได้เร็วทำอะไรได้รวดเร็วฉับพลัน ซึ่งบางครั้งก็มีประโยชน์แต่บางครั้งก็เกิดโทษ ถ้าเราจะครองตนได้เนี่ยเราต้อง รู้จักนะ ทักท้วงความคิดบ้าง ไม่ทำตามความคิดทุกอย่าง ที่มันผุดขึ้นมาในหัว แต่คนเราจะทักท้วงความคิดได้เนี่ย มันต้องมีอย่างหนึ่งนะคือรู้จักเห็นความคิด ถ้าไม่เห็นความคิดเนี่ยนะ มันทักท้วงความคิดไม่ได้หรอก เพราะว่าพอมีความคิดเกิดขึ้นก็ ก็ไปยึดเลยนะว่าความคิดเป็นเราเป็นของเรา พอเห็นว่าความคิดเป็นเราเป็นของเราก็ทำตามความคิดทันที การปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือว่าการเจริญสติเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้จักเห็นความคิด เห็นแล้วก็ ไม่เชื่อความคิดทุกอย่าง เห็นแล้วก็รู้จักทักท้วงมันบ้าง ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย แม้จะมีความสงบอย่างเพียงใดจิตใจมีสมาธิ แต่ถ้าไม่รู้จักเห็นความคิดนะ มันลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่า พอออกจากการปฏิบัติไปเกี่ยวข้องกับผู้คน เจออะไรขึ้นมาก็ ด่วนสรุป ทันที แล้วก็ลงมือทำทันทีตามความคิด นะ อาจจะลงเอยด้วยการไปทำร้ายนะคนที่เรารัก หรือว่าเกิดการทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน นะ หรือบางทีก็เกิดความทุกข์ใส่ตัวนะ อาจจะไม่ได้ทำร้ายใคร เช่น ลูกสาว กลับบ้านผิดเวลา สามสี่ทุ่มยังไม่กลับเลยเพราะปกติ นะทุ่มนึงก็กลับแล้ว นะ ถ้ากลับช้าก็จะต้องโทรศัพท์มาบอกแม่ แต่นี่สี่ทุ่มแล้วยังไม่กลับมาเลย นะ คนเป็นแม่นี่อดไม่ได้ที่จะคิดลบคิดร้ายนะว่าเกิดอะไรขึ้น นะลูก เกิดอุบัติเหตุไหม หรือว่าลูกถูกล่อลวงหรือเปล่า พอคิดแบบนี้เข้านี่ใจเสียเลยนะ แต่ความจริงคือว่า ลูก นะ บังเอิญนะเพื่อนเนี่ยป่วยหนักต้องพาเพื่อนไปโรงพยาบาล แล้วก็โทรศัพท์ก็ลืมเอาไว้นะ ที่บ้านเพื่อน เลยติดต่อแม่ไม่ได้ ความจริงก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่า ผู้เป็นแม่นี่ เรียกว่า แย่เลยนะ ตื่นตระหนกตกใจ เพราะอะไรเพราะไปด่วนสรุปว่าเนี่ยลูกเนี่ย มีอันเป็นไปซะละ คิดได้นะว่า อาจจะลูกอาจจะเกิดเหตุร้าย แต่ก็คิดเผื่อเป็นบ้างก็ดีนะว่าอาจจะไม่เกิดเหตุร้ายแต่ว่า มีเหตุสุดวิสัยบางอย่าง และที่เขา ไม่ติดต่อไม่บอกล่วงหน้าเพราะอาจจะ มีเหตุผลบางอย่าง เช่นลืมโทรศัพท์ไว้หรือโทรศัพท์ถูกขโมยสารพัดเป็นไปได้นั้น แต่ถ้าเกิดว่าไปเชื่อความคิดไปด่วนสรุปแล้วเนี่ยสุดท้าย ตัวเองก็ เครียดประสาทกิน บางที อาจจะถึงกับ เป็นลมไปเลยก็ได้ คนเราทุกข์เนี่ยเพราะความคิดมากทีเดียวนะ และ ยังดีที่เพียงแค่คิดนะแต่ถ้าลงมือทำตามความคิดด้วยนี่ อาจจะเกิดความเสียหายมากนะชนิดที่ แก้ตัวหรือว่า เปลี่ยนผิดให้เป็นถูกไม่ได้เลย เพราะนั้นเนี่ยถ้าว่าเราต้องการ ครองตน หรือต้องการนะมี ชีวิตที่ผาสุกเนี่ยนะ มันต้องรู้จักนะท้วงความคิดบ้าง ไม่ทำตามความคิด ไปเสียทุกอย่าง